หนึ่งสองสาม โอเค เดี๋ยวได้ อ่ะไม่เสีย
เสียครับเสียเปิดได้นะครับ
ที่ต่อไปเข้าไปด้วยนะ
เปิดหน้าแรกเลย
ของแต่หัวหน้า ผมชื่ออิทธิพลนะ อิทธิพลจอห้าพยัคฆ์
เอาเพชรล่าสุดครับ
เอาอะไรมา
เพชรนาคา
ชื่อ โอเคเอาล่าสุดนะเพชรศิรินเพชรนาคามาอยู่ที่ต้นสังกัดของ นะครับถือว่าโชว์ฟอร์มได้โอ้ก็กลับมาได้อย่างงดงามเลยนะครับผมสำหรับเพชรสีนิลเพชรนาคานะทีมงานผู้สนับสนุนทั้งหัวหน้าค่ายแล้วก็โอ้อดีตยอดมวยดังเลยนะฮะหน่อยไฟ อ่ะวันนี้เพชรสีนิลเป็นยังไงบ้างวันนี้ เกมการชกเป็นยังไงบ้าง
วันนี้ก็เป็นไปตามคาดครับ
เป็นไปตามคาดโอ้วันนี้ไม่หมดเลยนะ
หมดครับ
หมด <laughs> หมดยกไหน
หมดยกปลายยกสี่ครับ
อ๋อปลายยกสี่โอ้จังหวะที่คู่ต่อสู้ลุยเข้ามา
ครับ
แต่ตอนนั้นเนี่ยเรามั่นใจว่า เราจะผ่าน มรสุมตรงนั้นได้ไหม
มั่นใจครับ
มั่นใจนะแล้วก็ผ่านมาได้สำเร็จเลย
ครับผม
ชัยชนะครั้งนี้มอบให้ใครกับใครครับ
ให้ลูกพี่โรนแล้วก็ทุกคนอยู่ค่ายเพชรนาคาครับแล้วก็พี่ไฟจาตุครับ
โอ้โหก็ถือว่าทำสำเร็จนะอายุเท่าไหร่แล้วครับตอนนี้
ครับ
อายุเท่าไหร่แล้ว
20 ปีครับ
20 ปีจังหวัดไหนฮะ
กาฬสินธุ์ครับ
อายุยังน้อยเลยอยู่เมืองน้ำดำด้วยนะครับกาฬสินธุ์ เป็นไฟที่เรากลับมา แจ้งเกิดไหม
ใช่ครับ
แจ้งเกิดนะในรอบกี่ปีฮะ ในรอบกี่ปีครับ
ในรอบ
กี่เดือน
5 เดือนครับ
โอ้5 เดือนเลยเหรอ5 เดือนนี้เราไปไหนมาฮะเนี่ย
อ๋อต่อยครับแต่ไม่เกิดครับ
<laughs> แพ้กี่ครั้งอะถามตรงเลย
แพ้2 ครั้งครับ
2 ครั้งนะเอ้าฝากพี่น้องชาวกาฬสินธุ์หน่อยว่าแล้วในบอลบอกลา
เอ้าฝากพี่น้องชาวจังหวัดกาฬสินธุ์ซอยเสียดเป็นกำลังใจผมเลยครับ เต็มที่ครับ
แม่เอาละครับผมนี่นะฮะเขากลับมาแล้วนะครับผมโอ้โห
ไม่ได้ครับปล่อยโง่เลย สวัสดีครับตุ๊กตาทอง วันนี้เป็นยังไงบ้างครับ
แพ้เขาพี่เขา ยังรอสภาพ
เขามีลูกอะไรครับที่เรา มองว่าเราแพ้ครับ
ก็ลูกแข้งซ้ายครับ
เขาเก็บแข้งซ้ายไม่อยู่
ครับ อยู่เป็นบางแข้งบางยังมา
เรารู้ตัวไหมครับว่า ยกหนึ่งยกสองเนี่ยเราก็โดนห่วงตัวพอสมควรเลยครับ เพราะว่าเขาแข็งกว่านี่ครับสัมผัสได้ไหมว่าเขาแข็งกว่า
ครับเขา มาใหญ่กว่าด้วยครับแต่ก็ไม่โทษนะครับ
ครับน้ำหนักนี้เราก็ต่อยอยู่น้ำหนักนี้หรือเปล่าครับ
ไม่ครับ 123ครับ
ต่อย123แล้ววันนี้ต่อยเท่าไหร่ครับ
127ครับ
127 ก็วันนี้ก็ไม่ได้ถือว่าก็
อันนี้
ทำเต็มที่นะครับ
ทำเต็มที่แล้ว
ครับ
ก็มีอะไรจะขอโทษ แฟนคลับบ้าง
ฝากขอโทษแฟนคลับแล้วก็ FC ค่ายวอกุลชาครับเต็มที่ครับ ผมครับ
ก็เป็นกำลังใจให้นะครับ
ครับขอบคุณครับ